อาหารเยอะมาก
อันนี้ก็คือวันนี้จะทำขนมกล้วยนะคะกล้วยน้ำว้าเหลือแต่ว่า คือเอาทำเน้นง่ายอีกค่ะเน้นง่าย
อร่อย
กล้วย4ฟองใส่ลงไปนะคะทีนี้เราก็ใส่ข้าวโอ๊ตไป นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็ใส่ไข่ไก่1ฟองค่ะอันนี้คือส่วนผสมของเราที่อย่างง่ายนะคะ จริงๆแล้วก็ถ้ามีนมจืดก็ใช้นมจืดก็ได้นะคะส่วน ตัวแล้วในบ้านหมดค่ะนมจืดก็มีแต่นมถั่วเหลืองนะคะจะใช้นมถั่วเหลืองด้วย
เยอะไปไหม
ใส่นมถั่วเหลืองใส่หมดเลยค่ะนมถั่วเหลือง แล้วเดี๋ยวบ้านใครมีเครื่องปั่นปั่นได้เลยนะคะแต่ถ้าใครไม่มีก็ มือขยำขยำช้อนขยำขยำขอตัวขยำก่อนนะคะ ก็จะขยำขยำให้มันเข้ากันอย่างนี้นะคะ
เนี่ยใส่เม็ดเลยเนี่ย
<laughs> ขยำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะนี่ค่ะก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปสู่ขั้นตอนการ อบ
ผมก็ตกใจ
ก่อนที่จะอบนะคะเราจะใช้ ทิชชู่ค่ะชุบน้ำมันก่อนนะคะจะเป็นน้ำมันพืชหรือน้ำมันอะไรก็ได้นะคะแต่ว่าส่วนตัวแล้วก็ใช้ coconut oil นะคะ โอเค เท ลงใน ถังอบแล้วนะคะก็คือว่าจะใส่หม้อทอดไร้น้ำมันแล้วก็ตกแต่ง กล้วยเข้าไปนิดหน่อยนะคะเวลาทานเนี่ยจะได้แบบว่ามีความชุ่มฉ่ำหวานๆของเนื้อกล้วยสักนิดหนึ่งนะคะแล้วก็จะเอาเข้าหม้ออบ หม้อทอดไร้น้ำมัน นี่ค่ะ ก็จะใช้อุณหภูมิที่180นะคะสัก30นาทีค่ะแต่ว่าคือ หม้อ บางรุ่นนะคะก็จะ ร้อน ความร้อนไม่เหมือนกันนะคะความร้อนไม่เหมือนกันฉะนั้นก็ดูเรื่อยๆก็ได้ค่ะ เรา มาแอบดูขนมดีกว่านะคะตอนนี้ก็ไปแล้วประมาณ10กว่านาทีนะคะว่า เขาจะน่ากินขนาดไหนโอ้โห สวยงามมากค่ะ10กว่านาทีนะคะ180องศาสวยงามมากตอนนี้ใกล้จะถึง เวลาที่เราตั้งไว้แล้วนะคะ30นาทีขอแอบดูนิดนึงแล้วกัน วิ สวยมากเลยค่ะ โอเคนะคะตอนนี้ก็ ครบแล้วนะคะ นะคะ นี่ค่ะ หน้าตาผ่านนะคะแต่ว่าเรื่องรสชาติเนี่ยไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ โอเค
ให้ดู
สวยผ่านเดี๋ยวผ่าก่อนนะคะ อันนี้คือ เสร็จแล้วนะคะขนมกล้วยอบ จากหม้อทอดไร้น้ำมันก็คือว่า ด้านข้างเป็นอย่างนี้นะคะอร่อยหนึบหนับทีเดียวไม่มีแป้งทำเองง่ายๆ